อ่าวางแล้ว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  วางแล้วอวนปลาเราขึ้นอยู่เราวางอวนล้อมเป็นวงกลม วางล้อมปลาวางล้อมปลา นี่เพราะว่าปลาเรามันขึ้นอยู่ตรงนู้นน่ะ เราเร่งเรืออย่างแรงเลยเพราะว่า โซน่าเราจับได้ปลา จะทำการวาง วางเป็นวงกลม การจะเลี้ยวโค้งแล้ว อวนเรากำลังลงกำลังลงอวนกำลังลง อวนเราอยู่ข้างนอกเราจะเบียนไปพบกัน เราเร่งเครื่องอย่างแรงเลยเนี่ย เพื่อนวางกันหมดแล้วเนาะ เราก็ทำการวาง ปลาอยู่ข้างหน้าปลาอยู่ข้างหน้าจะจดแล้วจะจดหัวกันแล้ว ปล่อยหมดเลยปล่อยหมดอวนเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยหมดอวน ปล่อยเลยปล่อยหมดอวนกันแล้วปล่อยปลดอวนปล่อยปลดอวนเอา เลี้ยวโค้งเข้าไปเลี้ยวเข้าไปจะจอดหัวกันแล้วจะจอดหัวกันแล้ว หมดหรือเปล่าอวนหมดหรือเปล่า อวนจะหมดหรือเปล่าไม่หมดเว้ยไม่หมดอวนไม่หมดอวนอ้าว หัวกันเราเหลืองๆอยู่ข้างหน้า ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย